ต้องอัปเดตให้คนรู้ว่าเราทำอะไรอยู่
นี่ตอนนี้ที่阿拉
นั่นไง
ทำอะไรกันเนี่ยอัพกันใหญ่เลย
สก้านะ
阿拉斯ก้าทำอะไรคะ
ที่阿拉สก้านะแผ่นดินไหว ห้าจุดแปด ริกเตอร์คนกำลังตื่นเต้นกันใหญ่เลย
ตอนนี้เนาะ
อย่าบอกนะครับว่า
เออ
อ้าวไง
รู้มาจาก
รู้มาจากข่าวจากไอ้นี่ไงไทยรัฐไง
เออก็เมื่อเช้านี้เขากำลังอพยพคน
อืม
เออ
กันไง
เอาเหรอ
เออนะ
นี่ไงเดี๋ยวอ่านให้ดูนะคะเขาบอกว่าแผ่นดินไหว
อ่านให้ฟัง
ห้าจุดแปด ริกเตอร์นะคะนอกชายฝั่ง阿拉สก้าของสหรัฐตึกรามบ้านช่องรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนแต่ยังไม่มีรายงานความเสียหายรุนแรง
อืม
นะคะเมื่อวันที่สี่เนี่ยนะคะตอนนี้นะคะเมื่อเมื่อวันที่สี่เวลาสี่ทุ่มเดี๋ยวนะประมาณสี่ทุ่มสี่สิบสองของวันจันทร์ก็คือเมื่อวานนี้
อืม
นะคะก็
อืม
อืม
ไหวไป ห้าจุดแปด ริกเตอร์เออดีว่ะเฮ้ย
อืม
โอ้ยกูรู้งี้กูซื้อมาตั้งนานแล้วเนี่ย
ใช่อีกหน่อยอีกหน่อยถ้าเรามีอันนี้กันทุกคนเราก็ไม่ต้องให้หาข่าวแล้วเราหาข่าวกันเอง
ใช่เราก็มีคนละเครื่องไงเราก็ search หา
อยากอ่านข่าวอะไรเออ เออเพราะ
อืม
กันเองเลย
ฉะนั้นแล้วบอสอะบอสต้องแจกคนละเครื่อง
บอสนั่นแหละ
เออ
ไม่เอาเออจะได้รายการนี้
ฝากไปตรงบอสด้วย
พวกเรา
ดูทันสมัย
พวกเราสี่คนต้องขอขอบคุณทางรายการช่องที่จะแจกพวกเรา
คนละเออขอบคุณมากๆ
ขอบพระคุณค่
บ้างนะครับ
เลยนะคะเพราะว่าเราจะไม่ถือไอ้แผ่นเขียวๆอย่างนี้แล้วดูแล้วไม่
ะ
อืม
modern
ไม่ modern ใช่ไหมคะ
ดูเออดูแล้วไม่ไฮโซ
อ่ะเป็นไงมีข่าวอะไรต่อ
โอ้โหอันนี้เอาเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อนดีอ่ะให้เลือก
ก็เอาข่ามันข่าวร้ายทั้งนั้นเลยนะอ่าน
เอา
มีข่าวดีก็มี
เช็คแล้วอะ
ข่าวดีเธอเอาแต่ข่าวดีข่าวร้ายไม่อ่านดี
เช็คแล้วใช่นี่แต่
เอาเหรอ
กว่า
เดี๋ยวนี้มีแต่ข่าวร้ายทั้งนั้นเลยพี่อ้วน
ไม่เอาข่าวดีดีกว่า
อย่าดีกว่าเนาะ
อ่ะข่าวดีละกันคุณอุ้มศิริยากรตั้งท้องสองเดือนแล้วนะค
เออ
ตายดิฉันจะอ่านอันนี้พอดีเลยเนี่ย
ะ เอาเห็นไหม
เออ
นั่น
ใจตรง
อ่าน
นี่ไง
กัน
เออให้ให้นี่
อืม
เอออ่ะอ่านไปเลย
อ่านให้ให้แพทอ่าน
โอ้ยสวยมากดูสิ
เออ
ช่างกล้องข้างหลังเหรอครับ
นางสวยมากไม่ใช่แล้ว
อ๋ออ๋อ
สุดดูเป็นแบบฝรั่งอ่ะเขาบอกเขาหลังจากที่แต่งงานกับสามีฝรั่งนะคะตั้งแต่ปีที่
เออ
อืม
แล้วใช่ไหมคะเขา
ค่ะ
อืม
บอกว่าตอนนี้คุณอุ้มศิริยากรภูกเวศนะคะตั้งครรภ์สองเดือนแล้วจันเลิศมากนะคะ
เออ
นี่สามีเขาสี่สิบปีนะจ๊ะ
เออยังดู smart อยู่ยังดู smart อยู่
แต่นางดู smart หล่อเชียว
อืม
โอ้ทำไมล่ะ
เออ
ผมชอบภาพแนวนี้มากเลยอะ
ทำไมล่ะ ชอบเหมือนกันดูอะ
รู้สึกคลาสสิกมากเลย
เออเป็นนะถ้าเป็นซีเปียจะยิ่ง
เนาะ ดูเป็นแบบเหมือนโรเมโอจูเลียตปะ
อืม
สวยอืม
อืมโอ้ยอันนี้น่า
หือ
โอ้โอ
รักจังเลยอ่ะ
เก่าไปนะคุณโรมิโอจูเลียต
อุ้มศิริยากรภูกเวศเนี่ย
อืม
ค่ะ
จะพูดให้ฟังว่าน้องเนี่ยเป็นเป็นเป็นผู้หญิงที่เล่นสี่แผ่นดิน
เออ
อืม
สี่แผ่นดินได้พี่
อืม
ได้ดีมากนะพี่อ้วนนะใช่
ว่าได้สม สมบูรณ์แบบเพราะว่า หน้าหน้าน้องอุ้มเนี่ยเขาไม่สวยเกิน
อืม
อืม
เขา
อืม
ใช่
หน้าเขาเป็นคนคนธรรมดาที่ดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับแบบเราดูในชีวิตจริงๆได้อะ
เออ
คือมีดาราหลายคนเนี่ยตั้งแต่นายนาโคชแสงสมัยก่อนที่เล่นเป็นแม่พลอยอะนะแล้วฉันมีความรู้สึกว่าเขาสวยเกินน่ะ
อืม
สวยเกินจะเป็นแม่พลอย
สวยเกินน่ะ
เออแล้วมันสวยแบบสมัยใหม่ด้วยอย่างอุ้มนี่เขาสวยแบบพอดีไง
อืม
สวยแบบพอดีพอดีเป็นโบราณแล้วสวยอ่ะ
จะดูเป็นโบราณก็ได้ เป็นโบราณคลาสสิกกันหนู
ใช่จริงๆค่ะ
เออ
อืม
จริงๆเล่นไม่ได้หนูต้องเล่นแรงเงา
อย่างหน้าหนูเล่นไม่ได้ สมัยใหม่เกิน
ฮะ
หนูต้องเล่นแรงเงา
ต้องเล่นแรงเงา
เล่นเป็นอะไร
เล่นเป็นมุนิน
มุนิน
โอ้โห
ถูกต้อง
<laughs> เล่นเป็นนางเอกเลย
เอออย่างพี่พี่ก็ต้องเล่น
นี่ไง
เออ
ละครโบราณ
มุนินในแรงเงาส่วนเหน่งณัฐการเป็นแรงเทยขึ้นมา
โอ้โห
กูกูจะหมดแรงแล้วเนี่ยเออนะ
ทำไมต้องกัดเขาขนาดนั้นแล้วคุณผู้ชมบางที
เออ เขาเขารักใช่ไหม
รักรักแต่บางทีนางบอกว่าคุณคุณแม่บอกว่าคุณแม่ก็ท้อเหมือนกัน
เขารักใช่ไหม เออ
ที่ เอส เอ็ม เอสมาแบบนี้ตลอด
ท้อ ใช่
อืม
ทุกวันนี้จะปลูกลูกท้อแล้วแหละที่บ้านอ่ะทำไร่ลูกท้อสตรอเบอรี่กูเลิกทำแล้วนะ
ท้อไหมคะ
เออ
ปลูกลูกท้อแล้วทุกวันเนี้ย
ปลูกสมหวังเนี่ยสมหวัง
อ่ะ ปลาจบไปสำหรับตั้งท้องสองเดือนแล้วเดี๋ยวก็รอดูนะคะ
เออปลูกสมหวัง
ว่าหน้าตาจะน่ารักน่าชังขนาดไหนสำหรับลูก
เออ
อืม
ใช่
ของคุณอุ้มนะคะ
นี่พี่พี่ปลื้มเขาอย่างหนึ่งคุณอุ้มเนี่ย
ค่ะ
บริษัทเขาเนี่ยเขาจะรับคนพิการทำงานนะ
โอ้ยก็เขาเป็นคนจิตใจดีมาก
เขาเป็นอะไรที่เก๋มากเลยนะออฟฟิศเขาจะมีคนพิการทำงานเป็นเจ้าแรกๆที่เขาบุกเบิกนะจ๊ะ
อืมอืมอืม
เขาเป็นคนจิตใจดีมากเลยนะจริง
เออ เออคุณรู้ไหมว่ากฎหมายใหม่ออกมาแล้วด้วยนะ
ว่า
ว่าออฟฟิศที่หนึ่งเนี่ยสมมติว่าถ้ามีคนงานร้อยคนเนี่ยเขาจะให้มีการรับคนงานที่เป็นเอ่อคนพิการเนี่ยหนึ่งท่าน
ๆว่า
อืม
แต่พี่ว่าน้อยไปควรจะสิบต่อร้อยเนาะ
สิบ
หมาย
มันออกมาแล้ว
ต่อร้อยเหรอ
หมายความว่า
พี่ คือหมายถึงว่าในออฟฟิศเราเนี่ยมีคนทำงานร้อยคนเขาเราจะต้องรับคนที่ทำงานเนี่ยหนึ่งคนที่เป็นคนพิการเพื่อเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระสังคมแล้วก็ช่วยให้เขามีงานทำแต่มีคนวิจารณ์ว่ามันน้อยไปมันควรจะเป็นสิบต่อหนึ่งเอ้ยร้อยต่อสิบคน
อืม โอ้ยไม่ได้หรอก
อะไรอย่างเงี้ยพี่อ้วน
คือคือถ้าถามว่าใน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 การกระทำมาได้ไหมแต่ว่าถ้าคนร้อยคนจะต้องจ้างสิบคนเนี่ยบางทีเราก็ต้องเห็นใจผู้ว่าจ้างด้วยนะ
โอ้ใช่
โอ้ยพี่แต่ของอุ้มเขาเกือบทั้งออฟฟิศเลยนะแล้วพนักงานเขามีประสิทธิภาพทุกคนนะของอุ้มศิรากรเนี่ย
ไม่มัน มัน
คือเรา
พี่
อยู่ที่งานด้วยเนาะ
ก็ต้องเลือกไงต้องเลือกอยู่ที่งานไง
อืม อืมอืมอืม
ถ้าจะให้คนไปไปทำแบบอยู่ใน store อยู่กับเครื่องเนี้ยก็ไม่ไหวนะ
มันต้องเลือกมันต้องเลือก
ไม่ได้
อืม
บางครั้งเนี่ยไอการกระทำความคิดบางทีมันก็เราก็อยากช่วยเหลือสังคมนะแต่ว่า
อ่า
อือฮึ
ทำจริงๆบางทีมันก็ไม่ไหวนะ
เหรอ
ค่ะ
อืมถ้าเกิดว่าอย่างพี่เนี่ยถ้าร้อยหนึ่งเนี่ยร้อยคนเอาสักสามคน
ตอนหนึ่งคนน้อยไปไหมเออสามคนก็ได้อะ
เอาสักสามคน
เออเนาะ
ร้อยคนมันเอ้ยหนึ่งคนมันดูน้อยไป
ทำไมจะเข้าโครงการเขาเหรอ
เนาะ ใช่จะเข้าโครงการเพราะพิการไร้ผัว
แล้วพี่เน่งเนี่ยพิการส่วนไหนครับพี่อ้วน
อืม ผิว
ผิวเหรอ
ผิว
แพตตี้แพตตี้ลองเดาว่าถ้าเป็นผมผมคิดว่าพี่เน่งพิการตรงไหน
โอ้ไม่น่าเป็นอย่างนี้ โอ้ฉันไม่กล้าเดาฉันไม่กล้าเล่นจริงแต่เขากลับบ้านฉันจะเขา
เอออย่านะอย่านะ มีเรื่องนะ
งั้นงั้นผม
มีเรื่องนะ
เจาะ
พูดเลยนะพูดออกสื่อเลยนะ
เออ
อ้าวพูดเลยพูดเลย
มีเรื่อง
เครื่องเพศไง
ผิว
อันนั้นน่ะ
อีนี่เนาะวุ่นวายแล้วรู้อะไรกับฉันนักหนา
ใหญ่เกิน
นี่
เนาะ
ขนาดอ่ะ
และ เอส เอ็ม เอส นี้เขาก็ว่าพี่เน่งอยู่นะ
เฮ้ยทะลึ่ง
แพตตี้กับจ๊อบเหมาะกัน ส่วนพี่เน่งเป็นเมียนอกหัวใจ
เออ เออ อีอีพวกนี้เอเข้ามามันแต่งละครเก่งเนาะ
เออ
โอ้ยผู้ที่ผู้ที่นั่งอยู่นี่เขาแต่งกลอนกันเหรอ
เนาะน่า เออน่าจะมาร่วมรายการกับพวกเราเนาะมาจัดรายการแทนก็ได้นะพูดถึง
อืม เมื่อกี้พูดถึงคนพิการปะคะ มันมีข่าวของคนตาบอดเขาอะไรนะ
เออ มีเออว่ามา
เขามีอะไรนะตัวเอง
ข่าวดีใช่ไหมข่าวดี
ไม่ได้อ่านเลยนะแพต
ข้างหลัง
ใช่ไหม
ตี้อ่านก่อนแล้วกัน
นี่ไง
ข่าวดีใช่ไหม
เทคโนโลยีใหม่ค่ะ ตอนนี้มันข่าวดีนะ
เออเออ
ช่วยสำหรับคนตาบอดให้มองเห็นอักษรเบลได้
เออเอาปะ
เ
อืม
เอามาเอามา
อ้ามองเห็นยังไงอะในเมื่อตาบอด
อืม
เออ
อุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะ มีชื่อว่าอากัสสอง
อืม
อากัสสองเป็นอุปกรณ์ที่นักวิจัยเนี่ย นี่ไงนี่ไง
โอ้ฝังเข้าไปในดวงตานะเธอ
ฝังลงไปในให้กับ
อันนี้เลยอันนี้เลนตานะคุณรู้ไหมเนี่ยนี่คือเลนตานะ
โอ้โอ้โอ้
เอออ่ะหนูอ่านให้จบก่อนอ่ะ
ฝังลงไปให้คนตาบอด ห้าสิบ รายในการทดลองนะคะ แต่ละคนเนี่ยสามารถมองเห็นสี การเคลื่อนไหวแล้วก็วัตถุต่างๆได้
อืม
หลักการเนี่ยเขาบอกว่าอุปกรณ์นี้มันจะเหมือนไปเป็นกล้องไอ้เล็กๆติดไว้ที่แว่นตา
อืม อืม
แล้วข้อมูลเนี่ยจากกล้องเนี่ยก็จะส่งไปที่หน่วยประมวลผลการเพื่อพกพา
อืม
อืม
เพื่อเปลี่ยนสัญญาณให้ไปอยู่ในรูปการกระตุ้นทางไฟฟ้าเกี่ยวกับดวงตานะเป็นแบบ
ก็จะเห็นเลยเหรอ
อย่างนี้กำลังโหลดใช่ปะ
มันเหมือนคล้ายๆไมโครชิปอะ
ใช่ครับ
เออก็เนี่ย
โอ้ฝังลง
โหลดยูทูบ
ฝังแบบไมโคร
ไปในเรติ
ต้องรอ
ชิปเลย
นา
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ครับผม
ใช่แล้วก็จะอ่านอักษรแต่ละตัวออกมาได้ไม่ถึงหนึ่งวินาทีเลยก็จะถูกต้อง
เออ เออ
แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยจ้ะ
นี่เธอรู้ไหมว่าดวงตาพี่จะเล่าให้ฟังนะ
เออ
ค่ะ
คือณตอนนี้นะณตอนนี้ อาตาคนเนี่ยเขามีการผ่าตัดเลนตาเปลี่ยนสีแบบถาวรนะเขา
อุ้ย
เหรอ
ใช่ค่ะเขาใช้เลเซอร์ชนิดหนึ่งอะยิงเข้าไปในตาดำแล้วมันจะเปลี่ยนสี
อืม
มันจะเป็นสีฟ้าสีม่วงสีอะไรที่ต่างประเทศเขามีนะ
อ๋อเหรอคะ
อืม
มีแล้วแต่ตอนนี้คือระยะยาวเราไม่รู้ว่าตามันจะกลับมาเป็นสีอะไรหรือเปล่า
อืม
อืมเออใช่ไหมเราก็ไม่รู้อีกอะ
มันกลับมาดำหรือเปล่าแล้วมันค่าใช้จ่ายแล้วมันมีเสี่ยงไหมอะไรเงี้ย
อืม
ฉันยังอยากจะส่งอีเหน่งไปทำก่อนเลย
โอ้ยไม่ต้องละจ้ะ
อ๋ออย่าเลยจ้ะ
อย่างฉันก็ดีแล้วย่ะทุกวันนี้ฉันก็มีความสุขกับสารล่างฉันเนี่ย
แต่ผมรู้สึกกลัวนะกับการทำอะไรเกี่ยวกับตาพวกเล
เออกลัวกลัว
กลัวเหมือน
ใช่
สิกอะไรเนี่ย
กัน
กลัว
ดูภาพเขาเปิดเลนส์ตามาปุ๊บ
กลัว
อืม
โอ้เรากลัว
แล้วก็
เออ
มาก
เลเซอร์เข้าไปแล้วก็ปิดเลนส์ตาปุ๊บอย่างเงี้ยโอ้โ
เออ
เธอลองนึกดีถ้าเกิด
ห
เลสิกอ่ะอืม
มันปิ๊บเข้าไปอย่างเงี้ยมันคงเจ็บ
อือหือ
หนูมันมันพี่ถามคนที่ว่าอ่าทำทำตาน่ะนะอย่างป้าอุไรเนี่ยนะป้าอุไรบอกเลยบอกว่าไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรเลยนะ
มากเนาะ
อืม
คือแป๊บเดียวแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยแกทำตาแกทำตาวันเนี้ยแกกำลังปิดตาอยู่อะแล้วผัวแกตาย
เอ้า
ป้าลุงตายท่านนายพลเสียชีวิตวันนั้นพอดีเป็นแบบวันแกก็เลยแบบว่าร้องห่มร้องไห้ก็คือก็นึกว่าตาบอดซะแล้วแต่ไม่เป็นอะไรเลยแกก็ทำแป๊บเดียวเอง
อ้าว อืม
อืม
หมดไปกี่พันแล้วมาแปดพันสองข้างอ่ะ
คือทำเพื่ออะไรพี่ว่านะ
กลับมาด่าชิบหายเลยปลาไว้ป่วงเลยอ่ะ
เหรอ
เห็นเขาบอกว่าทำเสร็จปุ๊บเนี่ยร้อยเข็มได้เลยปะ
ได้คือกลับมาด่าแหลกเลยว่าบ้านสกปรกคือตอนตาเบลอๆมันไม่เห็นขี้ฝุ่นไง
อ๋อ
แล้วเขาไปบ้านฉันก็บอกว่าเธอลองไปทำดูสิ
เวนเวรกรรม
เธอจะกลายเป็นอีกคนนึงจะนั่งขัดบ้านอยู่ไงเห็นขี้
โอ้
อ๋อมันเห็นช
ฝุ่นขี้เฟินเห็นหมัดเลยอ่ะ
ด
เออ
คือป้าแกเล่าให้ฟังอ่ะ
เหรอ ตายสงสารเด็ก
อืม
แต่พูดถึงเรื่องทำตา
<laughs> สงสารเด็กคนใช้อ่ะ
เราเคยคิดจะทำตาสองชั้นแต่เรากลัวมากเราก็เลยใช้สติกเกอร์ติดไปก่อน
เออเหรอ
เออฉันก็
เออ
เพราะเรารู้สึกว่า
ไม่กล้านะ
เฮ้ยถ้ามันกรีดแล้วมันพลาดไปนิดนึงเนี่ย
อย่าทำ ไม่ต้องทำเออ
เราก็กลายเป็นแค่คนสวยคนหนึ่งที่พิการปะ
ใช่
อืม
พี่แนะนำให้หนูทำหลอดเต็ง
ไอ้พลาดตามันไม่พลาดหรอกมันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าคือคือการทำศัลยกรรมเนี่ยติดตามชมด้วยนะคะทางช่องเราตอนนี้กำลังติดต่อเชิญอาจารย์มนัส
เออ
หมอมนัสนะคะแห่งเมโกะเนี่ยมาออกรายการ
อืม
อ๋อโลด
แต่ว่าเชิญยากมากนะ
อืม
อืม
หมอมนัสเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งในการวงการศัลยกรรมของประเทศไทยนะคะที่เม
อืม
อืม
โกะเนี่ยเมโกะตรงข้ามสวนจตุจักรเนี่ยใครอยากทำไปทำเลยอ่าพลาดเนี่ยน้อยมากๆหมอเมโกะที่ที่โรงอ่าที่ตรงข้ามสวนจตุจักรแล้วพอคุณไปเสร็จปุ๊บคุณบอกว่าได้รู้ข่าวมาจากพี่อ้วนรีเทิร์นพูดในการโทรทัศน์แล้วขอเขาลดเลยเขาลดให้ครึ่งเลยนะ
อืม อืม
มีส่วนลดด้วย
เฮ้ย
มี
อือหือ
อ่ะเรา ไม่ทันละ
หมอมนัสนะจริงๆ
ทำเกี่ยวกับศัลยกรรมตกแต่งทุกอย่าง
ทุกอย่างแต่พี่บอกเลยว่าพี่เนี่ยจะเป็นคนที่ว่าศัลยกรรมเนี่ยบอกเลยนะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ฝีมือหมอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดวง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เออนั่นไงใช่จริงค่ะ
ถูกต้องไหม
จริง
ผมว่า
จริงใช่ไหมคะ
<laughs> ผมว่าพี่เน่งทำเลยครับ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
พี่เน่งทำเลยครับ
อย่าเป็นห่วงฉันนักเลยอีจ๊อบ
เปล่าครับ ไม่ได้เป็นห่วงครับจะบอกว่าทำใจนะครับ
อีจ๊อบเป็นห่วงเราทุกเรื่องเลยนะมึงอ่านเลยอ่านเดี๋ยวนี้เลย
กัดกันเอง รักรัก
อ่านอะไร
รักพี่จ๊อบ
พี่จ๊อบอยากกินพี่จ๊อบทั้งตัวน้องเอย่าขึ้นมา
เออ เออแล้ว
เอย่าขึ้น
ไอ้ยะ
เออแล้วเอ
มาอีกแล้ว
เอย่าคือใคร
นะแล้วเอย่ามึงถามเขาหรือยังว่าเขาอยากกินมึงหรือเปล่า
นั่นนั่นนั่นเอ
เนาะ
อ
เออ
หึงหึง
เออ
เออ
คือ ออกนอกหน้า
เหตุการณ์เหตุการณ์ชักไม่ดีแล้วครับผมขอเบรกแป๊บหนึ่งดีกว่า
ออกนอกหน้า
เหรอ อะไรก่อน
ออกนอกหน้า